มารอบนี้เรารู้เรื่องแล้วรีบไปนะพี่
Recovering Tape 00 Code Name Compound ไปพร้อม
เรารู้อยู่แล้ว
ต้องค่อยๆเดินใช่ไหม
Do you copy?
ก็ได้ก็ค่อยๆเดินก็ได้
มี auto click ป่ะเพลินๆเลยอะคืนเนี้ยมี auto click
Loud and clear. Proceed with the mission.
Loud and clear เสียงแม่งแบบกดดันมากเลย
ไม่กำเหลือที่ไว้วางเหล้าเลยนะเว้ย
ห้องซ้ายก่อน พร้อม เช็ค เช็คขวา
พี่โอคิดในใจเท่า
อยู่แต่
ไหร่ถึงจะพอพี่
Dispatch, found some records mentioning bizarre treatments and rituals.
ขวาเคลียร์ครับ
เอ้ยมันลัดไปไม่ได้มันต้องแวะเก็บนู่นเก็บนี่ก่อนไม่ใช่
What happened in here?
Focus on your mission, officer.
เช็คแล้วเช็คแล้ว
เฮ้ยคานเข้ามาได้ห้องเนี้ย
เฮ้ย มีรูด้วยเหรอโอ้ย
ไอ้เหี้ยละ
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยประกรณ์คานเฮ้ย พี่ประกรณ์คานครับ มีอะไรวะ
ไม่มีเหี้ยเลย
ไม่มีอะไร ไปเถอะไป ต่อ ไปพร้อม ไปต่อเลย
มันมีแบบว่าเติม Robux คูณ2
เชย
แบบดื่มไวๆอ่ะ
หุ่น
เตรียมตัวห้องนี้มันจะมีใช่ไหม
กูจะได้หมดไวๆไงพี่กูไม่เหนื่อยได้
จะมีกรีดจะมีกรีด
นี่เป็นเกมไม่กี่เกมของ Roblox ที่พวกเราดูจะเล่นจริงจังกันมากเลยนะ
ไอ้เหี้ยในชีวิตเราอ่ะ
ดูหลังให้อยู่
ไม่ทันละกรรมมึงย่างเบคอนไปแล้วไอ้เหี้ย
ใครอยู่หลังวะ โอเคประกรณ์นะ
ไอ้สัส
เกลียดเสียงเฮียที่เกลียดเสียงนี้มาก
ทำไมกู กลัวไว้เหี้ย
เออเหี้ย
เกลียดเสียงนี้มากเลย ไปซ้าย ผมไปซ้ายกับพี่เบส
ในบัตรประชาชนมันไม่มีเลย
ซ้ายเคลียร์ครับ
ศาสนาอะไรมันไม่ขึ้นเลย
โอเคห้องแดง มีอะไรเปล่า
ไม่มี
โอเคเคลียร์
พอมันสาวพอมันสาว
นี่แหละอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้ห้องที่สามแล้ว ที่เลี้ยวซ้ายไปแล้วขึ้นยาวอ่ะ
อยู่ตัวเบลเลอร์เลย
Located an ammo pile.
นั่งแดกเหล้ามา30 นาทีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เช็คกระสุน
เร็วเร็วเร็วเพราะเดี๋ยวขึ้นมันจะบุกมาเลยนะ
72 ผมมี 72ผมบรรจุแป๊บหนึ่ง
เส
กำลังบรรจุ
ดู
ครับผม
ไส้กรอกไก่เปล่า
พร้อม
กดได้ผมรอยิงอยู่
แบบ
96 นัด
Seems like we need to activate 3 generators to open this door.
พร้อมครับ
รออยู่
ประตูเปิดไม่ได้
It's an ambush.
โอเค
Reports on a group of humanoid creatures.
ใครจะมาบรรจุไหมใครจะบรรจุกระสุนไหม
อะไรพี่
มาจุแล้ว
กู
ขอบรรจุอีกรอบ
เอาเงินกูทั้งหมดไป
ขอบรรจุอีกรอบ
That's classified information.
ลง ปลา สล็อตออนไลน์หมดเลย
If you want to abort the mission, you will have to find
97 เอ้ยเสียง โอเค
กูไม่มีเงิน อะไรพี่ กูรู้ละ
น้ำมัน
อ๋อไอ้เหี้ยเจไปแล้วว่ะเชี่ยแล้วพี่ใครจะจ่ายอะเจ
ผมเก็บเอง ครับน้ำมันอยู่ที่ผม
แยกกันไปเลย
ผมถัดไปนะ พี่นำนะ
ได้จบเร็ว
แยกกันไปงั้นพี่ไปทางตรงไปกับใครวะอ้าวไม่มีใครไปเฮ้ยเดี๋ยว
ได้ไหม
มา
ต้องอ้อมห้องนี้มีอะไรห้องนี้มี
แก้มไปแก้มไปกับกู เช็คขวา ขวาไม่มี โอเคห้องนี้ แก้มพร้อม
ประกอบเราไปต่อ
กูใช้ซ้ายโอเค
ไปเข้า
ไม่มีเคลียร์เติมน้ำมัน เครื่องแรกติดครับไปแก้มไปต่อ
นี่มันป่ะครับ
เจอเครื่องปั่นไฟเอาเพื่อน้ำมันต้องไปเอาอีกห้องหนึ่ง
เสียงอยู่ไหนวะ โอเคห้องนี้เขาเคลียร์แล้วไปต่อ
น้ำมันต้องไปเอาในนี้ป่ะ
Started a generator. Two more to go.
โอเคห้องนี้แก้มมากู ทุกคนไปต่อเลย
ตรงไหนเนี่ยพี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
แก้มวันนี้แก้มพร้อมแก้มมี เคลียร์ เช็คซ้ายกูเช็คซ้าย เคลียร์ โอเคน้ำมันผมเก็บ
หยิบน้ำมัน ไปเติมห้องนู้น
ตรงนี้มีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะขอแวะแป๊บ
เอาไอ้เหี้ยขึ้นแท็ก
โอเคเคลียร์ครับ โอ้ยเชี่ยเมื่อกี้ใจหายหมดเลยตัวแดงๆไม่ชอบเลยว่ะโอเคน้ำมัน2 อัน
ประตูเปิดละ
ผม reload
กด L3 วิ่งนะทุกคนรู้ใช่ไหม
มันต้องสามอันเหรอวะ
รู้เมื่อตอนตายเลย ตอนตายเมื่อวาน
มันวิ่งได้เหรอวะ
วิ่งได้กดแต่มันต้องกด L3 ครั้ง เครื่องอีกเครื่องอยู่ไหนอะครับ อยู่ที่ไหนบ้างอะโอเคเครื่องนี้ได้ผมกำลังเติมเครื่องนี้นะใครมากับผมไหมไม่มีโอเค หวานเจี๊ยบรับบทเป็นลีออนเด็กเคเดดี้
กูแดกกับมึงนี่แหละ
หวานเจี๊ยบ
เครื่องที่2ทำงานครับ
แดกด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูนั่งแดกกับมึงนี่แหละไอ้สัตว์เลี้ยงกูไอ้เหี้ย
ไอ้เครื่องนึงอยู่ไหนอะ
มากูกินกับมึงนี่แหละ
อีกเครื่องหนึ่ง
ต้องไปอีกดิ
อยู่แถวไหนวะ
Started the generator. One more to go.
อีกอันหนึ่ง
พอแล้วมันบอกเพียงพอจะไปแล้ว
โอเคงั้นไป
เอ๊ะไม่ได้วะยังไม่สามเขียววะ
ไม่บอกว่า
งั้นต้องหา
มันแค่เปิดเครื่องมันเหรอพี่
เอออย่าพี่อย่าเดี๋ยวมึงวิ่ง
นี่เครื่องนี้เต็มละหลอดเขียวละ ห้องนี้ไม่ใช่
เรากลับไปเลยเหรอวะตอนนั้นอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ห้องไหนวะ
ดูหนึ่งไม่หาที่ไรไม่ได้ไป
ไม่น่าใช่ห้องนี้เดี๋ยวส่งน่าจะไปทางขวาเดี๋ยวผมไปทางขวาดู
ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่รถเงิน
ตรงนี้ตรงนี้ มีตัวหนึง
บัญชีพี่ให้เลขบัญชีไปดิ
อ๋อไอ้รูนี้ โอเค
เฮ้ยโดนยักยอก เพย์พอไอ้เหี้ย บัญชีโดนระงับ
อ้าว
เอ้ยจะไป เอ้ยเอ้ย เปิดโอเค
เปิดดิ
ไปโอเคครับทำงาน ครบ
Last generator started. The door should now open.
โอเคครับประตูเปิด แสงพร้อม กล้องพร้อม เช็คกระสุน ขอบรรจุแป๊บหนึ่งครับผม โอเค97ครบ โอ้ ลงข้างล่าง
We have to find a way to get out of here.
ยิ่งลงลึกนี่ยิ่งเหี้ยเลยไม่ชอบเลย
Let's look for a fitting extraction point.
ประตูซ้ายก่อนนะ
โอเค
ครับ ผมซ้าย
คลิกขวา
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีหลอกวิญญาณหลอน
เคลียร์
โอเคไม่มีเคลียร์
เฮ้ยไอเจไม่เติมว่ะไอเจ
พร้อมซ้ายผมซ้าย ผมซ้าย มาแล้วมาแล้วอย่าบังกันนะอย่าบังกันนะ ผมดูซ้ายผมช่วยดูซ้ายผมช่วยดูซ้ายดูขวาสองซ้ายสองขวาสองซ้ายสอง
ดูกลางดูกลาง
Keep your guard up.
กลางมา
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Nothing.
ฮะ ไหน
We need to find out where they are coming from and block it off.
ไหน เหี้ย ใจหายหมด reload reload
ไอ้เหี้ยนั่นตัวนั้นยืนค้างเลยอะไอ้สัส
เฮ้ยเอ้ยดิ้นเป็นก้อนเนื้อ เลย
Found a hole in the wall. They must be coming from there.
โอเค
พี่กด
Let's look around for some planks to board it up.
กำลังเอาไม้กำลังเอาไม้กำลังเอาไม้
เอแค่ 2,000เอ
โอเค อีกอันหนึ่ง
แค่2,000พวกกูได้ค่าแท็กซี่กลับบ้านเอ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
แค่2,000
เช็คกระสุน มีกระสุนให้เก็บตรงนี้นะครับตรงผม ขวาสุดของห้อง
Located an ammo pile.
เอไปไหนเอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยมึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนไม้ครบยัง
เฮ้ยผี ผี
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เก็บอันนี้ปิดยังอ่ะปิดครบยัง
ดูที่น่ายังไม่ปิดเลยอ่ะ
ปิดแล้ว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 
โอเคโอเค
Boarded up the hole.
โอเคปิดสวย ปิดแล้วลูกหนึ่ง บรรจุกระสุนบรรจุกระสุนครับบรรจุกระสุน
แองกี้เอ็กซ์ซี
เจอไม้
กระสุนเต็ม
ตาเฮ้ยพี่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าห้องข้างหน้าห้องซ้ายเนี่ยห้องซ้ายเนี่ย
แดกเหล้า
อันนี้ไปไหนกันละกลับห้องแล้วอ่ะ
อีกห้องหนึ่งมาอีกห้องหนึ่งกับก่อน
โอเคโอเคกำลังไปผมกำลังไปรอแป๊บรอแป๊บ
เปิดมาเจอนะเปิดมาเจอนะพี่เบสรอนะผมเปิดเอง
ผมไก่แก้มแนวหลังนะผมไก่แก้มแนวหลังพี่เบสหาทางวิ่งดีๆนะพี่
ไปยัง ไปยังไปยังผมเปิดนะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งก่อน
โอเคพร้อม
หนึ่ง
เอาเลย
พร้อมพร้อมพร้อม
สอง
เอาเลย
พร้อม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 
สาม เฮียไม่มาวะ
เดี๋ยวก็มา เขียนก่อนแล้วก็ยิง
เอาตัวเลยหรือเลย
ใครจะ reload ใครจะ reload ใครจะ reload ตัวใหญ่มา reload เลย
พี่เปิดแล้วครับ
โดนไปแล้ว
reload ผม reload ผม reload เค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  reload ผม reload ตัวเล็ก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 
ลูกหมดว่ะเฮีย ลูกหมดลูกหมด
ตัวเล็กไอ้เหี้ยกดสตีน
ไอ้เหี้ยลูกหมดอะลูกหมดกลับไปเติมก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้กลับไปกลับไปทุกคนอย่าพึ่งทุกคนอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปปะก่อนอย่าพึ่งไปกลับมาก่อน เติมลูกเติมลูกเติมลูก เติมลูก
เคยชินกับน้องที่นั่งแดกตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้วยังไม่หมดเลย
กระสุนหมดเหมือนกันกระสุนใกล้หมดเหมือนกัน โอ้ใกล้หมดเหี้ยอะไรเนี่ย80 นัด ไปเก็บแป๊บ
นั่งกิน
มันมาอีกเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคครบบรรจุแล้ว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  กำลังตามไปกำลังกลับไปกำลังกลับไปแก้บรรจุเปล่ามึงยาว
กำลังไป
ทุกคนช่วยกันลุมแดกเหล้า
กระสุนเปล่า
กลับช่วยน้องกัน
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยน้องน้องแบบว่าน้องอาจจะมี
ตายยัง
KFC แบบ
มีอีกมีอีก โอเค เฮ้ยผลักจะผลักออกมาจะผลักออกมามีอีก
นี่
มันต้องเอาไม้ไปอุดเลยป่ะวะเนี่ย มันมีรูหรือเปล่า
เนี่ยแบบว่าเพื่อนเพื่อนพี่ที่เป็น
ไปเลยไปเลย
ไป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 
ตาม น้อง
reload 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 reload
วิศวะข้างๆนี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ดูหลังอยู่ผมดูหลังอยู่ดูหลังอยู่
นี่รู้อยู่นี่รู้อยู่นี่รู้อยู่นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผมช่วยฝั่งขวาช่วยฝั่งขวาช่วยฝั่งขวา
โอเค
ซ้ายสองขวาสองซ้ายสองขวาสอง
ไหนลูก
มีอีกมีอีกมีอีกซ้ายมีอีกซ้ายมีอีกได้ยินเสียง
นี่หน้าพี่
ได้ยินเสียงแก้มระวังแก้มระวัง
ตัวเล็กมาตัวเล็กมา
แก้มตัวเล็กแก้มตัวเล็ก
โอ้
reload reload
ไอ้
Boarded up a hole.
เหลือลูกฝั่งนู้น
เหลือรูฝั่งนู้นพี่
ร้อยเหี้ย
ห้องไหน วะ
มีประตูอีกอะมีประตูมีประตูห้องผมมีประตู
เออเนี่ยเอาไปเอาไป
เดี๋ยวแป๊บนึง เก็บกระสุนด้วยขอเก็บกระสุนก่อนแป๊บนึงสักครู่รอก่อน โอเคพร้อมไม้เอาจากไหนวะ ไม้เอาจากไหนอ่ะ
กำลังตามไป
จะอุดไม้ทำยังไง
กำลังตามไป
ผมตามหลังอยู่
แก้มระวัง
โอ้ยเหี้ยไม่ไปไล่ยิงบนคนอื่น
โอเค
มีข้างหน้า
ด้วยไอ้เหี้ย
มันตายแล้วแทนที่มันจะเงียบเลยน่ารำคาญที่ผ่าน
จริงจริง มันแบบมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันยังมีอีก
น้องน้องไม่มี
เปิดประตูหลังเปิดประตูหลัง
แล้วอย่าไป
ไม้อยู่กับผมอันหนึ่งไม้อยู่กับผมอันหนึ่ง
พี่กำลังไป
นี่ตัวกระเปียก
พี่ได้แล้ว
Boarded up a hole.
ปิดครับสำเร็จ
I think this was the last one. Dispatch, what's the ETA looking like?
เอาแล้วไม่ เลิก
We bought
ไปต่อวะ
ยิงเกิน
ourselves some time, but we won't hold out much longer.
โอ้
ไปรูนี้ก็ได้นี่นะ
ยสัตว์ ไอ้เหี้ยอีดอก
กลับที่เดิมไหมกลับไปที่เดิมไหม
ได้แล้วแต่
ETA is 3 minutes.
เช็ค กระสุน
On arrival, a chopper will send down a rope to get you out.
95 นัด
All right, let's move to the extraction point and wait for help.
โอเคไป
ที่ไหนวะเนี่ย
มันจะมีอีกทางนึงเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ย ไปได้ปะ ไม่ได้ไป
ต้อง ไปห้อง
ดูนี่ไปยังไง
ถอยไปต้องถอยไปไหน
ทางไหน ไปไป
อ๋อนี่
เออ
ไปไป
เราโดดลงมานู่น
เออมันเป็นเราโดดลงมาเว้ย หรือว่ามันอยู่ห้องนั้นแหละ
อ๋อ
เชี่ยไปทางไหนต่อวะมืดตึ๊บเลย
ก็ไปที่เดิมป่ะผมว่า
ที่เดิมก็คือห้องซ้ายใช่ไหม
ห้องซ้ายก็ต้องทางนี้ดิ
ห้องที่เราไปออกกันตอนแรกอะ
เนี่ยห้องนี้ดิ
ที่ไหนกันอะ
แต่ห้อง นี่ไงห้องซ้ายออกมาไอ้โถงกลางแล้วก็เข้าห้องซ้ายอะห้องเดิม
เห็นไฟปะ ปอนที่ไหนอะ
ไม่เห็น
อ๋อเฮ้ย
ชิบหายแล้วโอเคไป
นี่ไงทางนี้โอเค
เออก่อนหลง
<laughs> หลงรัก
เฮ้ย รู้นั่นละรู้นั่นก็แล้วไปรู้นั่นก็แล้ว
ทางนี้เหรอมันมีประตูตรงไป
เออไปนั่นก็ไปก็ไป
เนี่ย ใช่ไหม
ใช่ปะวิ่งมาแล้วพี่
โหดมากเฮีย
เออพี่จะจำที่แก้ของผมสลับกันทุกต่อตลอดเลย
Let's stay here for now.
โอ้โหจริงด้วย อะไรอีกอะ
เอาอีกแล้วเหรอ
อะไรอีกอะ
ไม่เรากลับมาห้อง เดิม อยู่นี่
I've got a bad feeling about this.
เอาแล้ว
มันเป็นเรื่อง
บอสมาแน่เลยว่ะ
เอาแล้วเอาแล้วมึงพูดอย่างนี้
มันเป็น เรื่องมัน
โอ้เสียงหาอย่าบังกันเลยอย่าบังกัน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 
ประตูซ้ายรับผิดชอบเอง
ดูขวาดูขวาดู ขวาผมคน
Watch out, a swarm of creatures is rapidly approaching our location. Stay alive no matter what.
เฮียอะไรวะ3 นาทีโอ้โหโอ้โห
โอ้ยไอ้
ไปตรงที่
ค่อยๆ
เหี้ย
มีกระสุนไหม
ยิงค่อยๆยิงค่อยๆยิงค่อยๆยิงกันค่อยๆยิงกันค่อยๆยิง
โอเคได้ได้ได้
อย่าล้วงว่าแป๊บพร้อมกันอ่ะ
ซ้ายมาประกอบ โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
อ้าไอ้สัตว์
reload reload ดูดีๆดูดีๆดูดีๆ ดูซ้ายคนดูซ้ายด้วยดูซ้ายด้วยดูซ้ายด้วย ผมดูซ้ายเอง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  reload ผม reload ผม reload ระวังประตูข้างหลังระวังประตูข้างหลัง
ไปดูขวาดิ เออไม่มี มีไหมอีกมีไหมอีกประมาณมีไหมอีก ขวามีไหมอีก
มาแล้วมาแล้ว reload เก็บกระสุนเก็บกระสุน
ซ้ายมา
เก็บกระสุนครับเก็บกระสุนเก็บกระสุน
ได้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 
ครึ่งทางครึ่งทาง
ตัวใหญ่กำลังมาได้เลย
โอเคมา ทางซ้ายมาครับ
ได้
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
ขวายังมาขวายังมา
ซ้ายเคลียร์
reload reload
reload เหมือนกัน reload เหมือนกัน
<laughs>
ไอ้เหี้ย50 วิ50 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 วิเช็คกระสุน85 85ยังเหลือยังเหลือ
มาแล้วเยอะเลยเยอะเลย
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาละตัวใหญ่มา โอเค reload reload reload
รับเองรับเอง ตัวเล็กมาตัวเล็กมา
reload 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 ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กโอ้โหเกือบตาย
ตัวเล็กตัวนึงช่วยด้วยช่วยด้วยตัวเล็กตัวนึง
ไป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  โอเคโอเค
เหี้ย
มาอีกมาอีกมาอีก เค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 
ตัวใหญ่มาก
กระสุนจะหมดกระสุนจะหมด กระสุนจะหมดฮอมาแล้วฮอมาแล้วครับฮอมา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 ขึ้นเชือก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 
ไปไปขึ้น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 ไป
ไปไป ไปไปไป
ขึ้นแล้ว
ไปโอเค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮียคนมันน่ะ
วิเฮียเช็ดโด ที่มัน หน่วยสวัสดคุณภาพ
ตอนยิงแม่งโคตรสะใจดี
เขาทำปืนดีนะ
ไปแล้วพี่ไปกูว่าเดี๋ยวกูได้เวลาไปนอนละ โอ้ยเหี้ยพูดแค่นี้กูก็ตับแข็งตายแล้วไอ้สัส
อันนี้คืออะไรอันนี้คือเขาส่งเรามาถ่ายกลุ่มตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อเอาไปวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะ
แม่งตอนยิงรัวๆแม่งมันเลยนะ
เออจริง <laughs> ไอตอนท้ายๆนี่นั่งซัดไม่อย่างเงี้ย
ปัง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  รู้หมดคนเร็วกว่าร้อยกว่านั้นอะ
อย่าบอกนะจบแล้ว
เกือบร้อยนัดนี่ยิงเร็วมากเลย
จบแล้ว โอ้โห
มีด้านเดียว
เกมดีเกมดี ยกให้เลย
แค่นี้เหรอ
develop by พุทล็อกต้องจำชื่อมันไว้เราต้องจำชื่อมันไว้ว่าเวลามันทำเอ้ยมันได้ตังค์เว้ยมันได้เหรียญมา
แล้วเหรียญนี้ทำอะไรอ่ะ ซื้อเหรอ ซื้อปืนเหรอ เฮ้ยพี่มันซื้อปืนได้ด้วยนะ
กด touchpad พี่กด touchpad
โรทัสแฟต
แล้วมันจะขึ้นอันซ้ายอะ shop อะ
โอ้โหเหี้ยพันกว่าคอยไอสัตว์
และกูเพิ่งได้แค่200